มีดเดินป่าหนึ่งตัวหรือมีดแคมปิ้งผมแนะนำเจ้ามีดตัวนี้ครับโครงสร้างพวกนี้เป็น stainless steel ตัวใบมีดนี่ความยาว สิบห้า เซนยาวจนสุดเลยนี่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับก็โครงสร้างเป็น stainless steel นะความสันใบมีดตรงนี้นะมีความหนาอยู่ที่ สี่จุดแปด มิลลิเมตรผมพาดูใกล้ๆ ดูเนื้องานใกล้ๆตัวนี้เป็น stainless steel สวยๆเลยแจ่มๆเลยนี่ สวยๆแจ่มๆเลย ด้ามตรงนี้ก็แบบว่าน็อต คือมาทำงานแบบมาดีเลยอะ แจ่มเลยมาพร้อมกับปลอกของเขาตัวนี้ปลอกตัวนี้ก็สามารถที่จะเอานี้ขึ้น แบบนี้แล้วก็ล็อก แบบนี้เอาไว้ล็อกเข็มขัดนี่ไปเป็นเซตไปเป็นชุดแบบนี้นี่ ใส่แบบนี้ไม่หลุด ไม่หลุดนะนี่โอเคเผื่อใครต้องได้ใช้งานผมแนะนำเลยเจ้าตัวมีดเดินป่ามีดแคมปิ้งตัวนี้ครับคือใช้งานดีจริงนี่ มีดสวยๆแบบนี้เลย มีดทำครัว โอเคตามนี้ครับเผื่อใครต้องได้ใช้งานแนะนำเลยเจ้ามีดตัวนี้ครับ